มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้พามาเบิงอสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนหมู่บ้านทำเลค้าทำเลขายครับในเนื้อที่ครับหนึ่งงานเก้าสิบห้าตารางวาเกือบสองงานนะครับผมที่ดินแปลงนี้สวยงามด้วยประกันทั้งปวงครับมีโอกาสมาเลือกชมมาเลือกดูครับที่ดินตั้งอยู่ที่บ้านโนนใหญ่นะครับบ้านโนนใหญ่ ตำบลก่อเอ้อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับสวยงามมากครับที่แปลงนี้สวยสวยสวยครับ อยู่ติดกับครับผมร้านมิตรใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ส้มนี่แหละครับพร้อมอาหารตามสั่ง นะครับดูสวยงามครับบรรยากาศนี้ดีมากอยู่แปลงนี้สวยงามครับมาเลือกหามาเลือกชม อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ